ครับคุณผู้ชมสิบนิ้วน้อยๆพนมมือป้องไปไหว้สาพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมทิดโยกันซื่นเซ่อวันนี้ก็เป็นคลิปทำกินอีกแล้วครับอาหารง่ายๆประทังชีวิตเพื่อให้ท้องอิ่ม จะได้มีแรงสู้กับงานกันต่อไปสู้ๆครับพ่อแม่พี่น้องมาวันนี้มาดูวัตถุดิบของผมครับมาว่าหลายใหญ่ให้ยังมัวชาเสียเวลาเลยนะครับนี่วัตถุดิบของผมนี่ก็มี มีเห็ดนะครับเราก็จะการทุบกระเทียมแล้วนะครับ นี่นะครับจากการทุบกระเทียมไม่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็จะมาแค่หั่นหมูกันนิดหน่อยนะครับเราก็จะมาหั่นหมูกันเลยนี่ครับ จากนั้นเราก็มาแล่แล่บางๆก่อนนะครับ เป็นคนงบน้อยกินมักน้อยครับก็กินอะไรหมูก็หมูบางๆนะครับ ยังไงผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมกับทิดโยกันซื่นเซ่อนะครับคนหล่อคนบ้าคนบอติ๊งติ๊งตองตองนิดนิดหน่อยก็ว่ากันนะครับอุ้ยว่าหลายให้ครับมุมมุมมัวแต่โม่ครับไม่ได้ทำกินอีกแล้วครับคุณผู้ชมมา มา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 วันนี้ ก็เมนูง่ายๆแบบประหยัดประหยัดกันอีกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะการ หั่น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 เป็นหลายๆชิ้นนี้ไปเลยคุณผู้ชมมัวมาช้าเวลาเสียเวลานะครับ นี่จากนั้นเราก็หั่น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 ไปนะครับ อืมครับหมูผมหั่นไว้นะครับวันนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งกระทะเลยนะครับ ครับจากนั้นเราก็มาการตั้งกระทะนะครับตั้งกระทะเสร็จก็ใส่หอมเตรียมลงไปครับ ใส่ลงไปครับใส่ลงไป คนๆนิดหน่อยหน่อยหน่อยครับโคเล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 นะครับ อืมพอให้หอมกระเทียมหอมๆก่อนนะครับ จม แล้วก็ พอกระเทียมจะเริ่มหอมพุ่งเต็มห้องแล้วนะครับเราก็จะมาตรการนี่เลยนะครับ ใส่วัตถุดิบของเราต่อไปอุ้ยเริ่มจะไหม้นะครับใส่หมูลงไป ครับ ครับ ใส่หมูเสร็จแล้วนะครับอืมเสร็จแล้วเราก็จะการใส่เห็ดลงไปนะครับ นี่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 คุณผู้ชมคุณน้อง ใส่เห็ดลงไปแล้วนะครับอือหือ อันนี้เราก็จะใส่นี่ลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับเหยาะๆผัดลงไปครับ ตามด้วยผงนัว หนึ่งช้อนใส่ลงไปครับ พอแล้วนะครับเอาแค่นี้นะครับเนาะเราก็จะการผัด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  อืมนี่ครับนี่ครับเนี่ยเป็นยังไงครับหน้าตาเออเฮ้อ ครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ให้เห็ดเขาสุกก่อนนะครับระหว่างนี้ก็มาชมหน้าตาอร่อยเราผมก่อนนะครับ ระหว่างที่รอ ก็ชมหน้าตาคน รอ อี อย่างทิดโยนี่เนาะ รอแต่กินบ่ได้ บ่อยากเว้าหลาย เพราะโตเฮานี่มันคนรอว้าวเกาคางตัวเองไว้ก่อนครับนะครับธรรมดาครับ แต่หน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่เราก็ต้องบอกว่าเราหล่อไว้ก่อนนะครับหล่อในสายตาเรานะครับในสายตาคนอื่นเราอาจจะหล่อแต่ยังไม่ได้ก่อไม่ได้ฉาบนะครับว้าว นะครับตอนนี้เราก็มารอรอรอนะครับ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยไปหน่อย ถ้าเราใส่วัตถุดิบอีกอันหนึ่งมันจะยุบลงไปนะครับ เดี๋ยวเติมอีกนิดนึง นะครับที่ หั่นหมูบางบาง ทุบหอมกระเทียมลงเกีย ยา ตั้งกระทะไฟกลาง ผัดเบาๆให้กินมันหอมว้าวมั่วมั่วมั่วไปเรื่อยครับก็อย่าลืมครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทิดโยกันซื่นเซ่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับนะครับระหว่างนี้ ก็มารอนะครับแค่รอเขาสุกนะครับแล้วจะมา ชมต่อไปว่าเมนูอะไรนะครับ นี่ผมได้สูตรเด็ดเพิ่มอีกนิดนึงครับผมมีกระเทียมดองอยู่จุดหนึ่งผมจะเติมน้ำกระเทียมดองไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความหวานความนัว นะครับ ครับ คุณผู้ชม ก็ระหว่างที่กำลังปรุงกำลังนี่อยู่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับนี่ครับ ความร้อนจัดกระทะ ไฟช็อตดังตับเลยนะครับกระเด็นเลยนะครับเนาะ แต่ ไม่เป็นไรครับไฟไม่ดับนะครับเนาะ แล้วก็ ยังมีเวลานะครับ น้ำก็ยังร้อนอยู่นะครับเนาะเราก็จะ ใส่นี่ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวลงไปนะครับยองไปข้างหนึ่งนะครับ โอ้ กระดุมกระเด็นหมดเลยครับตกใจหมดเลยครับคุณผู้ชม นะ ดีไฟไม่ดับหมดนะครับเนาะ นี่ครับนี่แล้วผมจะทำยังไงต่อไปกับเจ้านี่ เกิดจอดไปเร็วผมไปหาสายที่ไหนครับคุณผู้ชมอืมอืมอืม จะซื้อกระทะใหม่ก็ใช้ที่อีกแล้วนะครับ นี่ครับ ธรรมดาทำกินเขาก็ต้องลวกเส้นก่อนครับผมไม่ต้องผมเอาง่ายเขาไว้นะครับ อืม คิดว่าเส้นสุกแล้วนะครับเนาะ อืม ผมว่าเส้นเรานุ่มเหนียวนุ่มแล้วนะครับเราก็จะตักลงไปเลยนะครับ ตักออกไก่ ถ้วยนะครับอือหือ นี่ นี่ครับคุณผู้ชม คุณพูนจานไปเลย ก๋วยเตี๋ยวทำกินเอง ที่บ้านง่ายๆนะครับ สูตรทิดโยนะครับ อือหือ นี่ครับ เป็นจะไดเป็นจะไดครับ วิวิวิน้ำจะเริ่มจะแห้งครับ นี่ เป็นไงครับคุณผู้ชมให้คะแนนผมกี่คะแนนครับสำหรับคลิปนี้เสร็จแล้วก็ง่ายๆก๋วยเตี๋ยวบายทิดโยนะครับแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องแล้วแต่ใครอยากจะปรุงอะไรนะครับ อย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์กด เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เย้แล้วแล้วก็เสร็จครับคุณผู้ชมหน้าตาก๋วยเตี๋ยวของผมน่ารับประทานไหมครับ เราก็จะมาการปรุงรสด้วยเพิ่ม พริกป่นลงไป ใครมักเผ็ดก็ใส่ลงไปนะครับใครไม่มักก็ไม่ต้องใส่นะครับใครชอบก็ใส่นะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับก็อยากมัดกันวงก่อนครับต้มผมพี่น้อง ครับ เราก็จะมาเพิ่มความเปรี้ยวด้วย มะนาวนะครับวันนี้วันนี้มีมะนาวครับ แบ่งซื้อมาครับ ผู้ใหญ่ใจดีแบ่งขายให้ผมนะครับผู้พันผู้พัน ครับ แล้วก็ใส่ลงไปเพื่อความเปรี้ยวนะครับ กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับนะอ๋อฮะ ครับชมเอาหลายเยอะให้ให้พี่น้อง มีของแก้มด้วยมีน้ำพริกกะปิครับ อืมน้ำพริกกะปิไม่รู้จะกินกับอะไรวันนี้ไม่ได้หุงข้าวนะครับเนาะ แล้วก็กินเล่นครับอือหืออยากขึ้นมาครับเป็นการที่ไม่ดีลู่ตะเกียบนะครับเนาะ เสร็จแล้วครับเราก็มาการโคเลโคเลก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอ้โหก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำทำไมกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งไปแล้วครับคุณผู้ชม นี่มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวกับผมครับกินก๋วยเตี๋ยวง่ายๆบายทิดโยนะครับเนาะ อืมกินง่ายๆครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ ทำง่ายๆนะครับเนาะคุณน้องว่าไรอย่าให้อุ้ยว่าแล้วก็ สดน้ำสมุนไพรร้อนๆจะกึบกึบของกึบจอน อ้าวร้อน อืม ร้อนครับคุณผู้ชม อืมผมใส่เม็ดมะกะถินลงไปด้วยนะครับเนาะ อ่าครับเรียบร้อยแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็มาว่าอะไรให้ ก๋วยเตี๋ยวเห็ดครับคุณผู้ชมมาว่าอะไรมากินก๋วยเตี๋ยวเห็ดกับผมครับ อือหือ อืม เนาะ กินนิดนึง อือหือ มาจ้ามาจ้ามาครับอือหือครับ อร่อยง่ายๆบายทิดโย อือหือ ทำกินที่บ้านนะครับ มีครอบครัวก็กินครอบครัว ตอนนี้ ผม ลุยเดี่ยว มาคนเดียว ก็เลยกินคนเดียวครับ อือหือ มาครับมาครับ ต้มน้อง อร่อยครับอร่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับสุดยอดแล้ว อือหือ ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องงอถั่วงอกไม่ต้องงอกบุ้งนะครับ เราใส่เห็ดเข้าไป อือหือ สุดยอดครับ คุณผู้ชม อือหือยังไงครับคลิปนี้ ผมคุณผู้ชมให้กี่คะแนนครับ ก็ คลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะครับ อาหารประทังชีวิตกินเพื่อให้ร่างกายมีแรง สมองแล่นแล้วก็มีกำลัง ที่จะทำงานสู้กับชีวิตกันต่อไป นะครับ ก็ ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมที่โยงซื้อด้วยนะครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขและความเจริญร่ำรวย มีเงินมีทองประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ